บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบแปด ตรงกับวันที่ สิบหก มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายสัญญา ทองไหลรวม ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิ อันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอะระหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัตถโคจะตุนังสุ ทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อะยังโพภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสิมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอะระหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนุนะมยังปิ เยนะภควาเตนุปะสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติอัตถโคตาเทวตาเสยยะทาปินามะภรวาปุริโสสัมมันจิตังวาปาหังปัสสาเลยะปัสสาริตังวา ปาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตถโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอปาสิ มหาสมโยปวัตนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติ อัตถโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอภาสิสัตระภิกขโวสมาทหังสุ จิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสาระทิวาเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตถโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาติเชตวาขีลังเชตวาปฏิคังอินทขีลังโอหจะมะเมชาเตจะรันติสุทธาวิมราจักขุมตาสุตันตาสุสูนาคาติอัตถโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อะทะโคภควาภิกขุอามันเตติเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอะเหสุงอติตมัทธานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอะเหสุง เสยยะธาปิไมหังเอตระหิเยปิเตปิกเวอภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เตยยะธาปิมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถสาธุกังมาสะสิกโลทะภาสิสามิติเอวังพันเตติโกเตปิคูภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยถะภุมาทสสิตาเยสิตาสิริคัปปรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสัลลินาโลมหังสาปิสัมพุโนโอทาตมนัสสาพุทธาสิปสันนะมนาวิลาปิญโยปัจจสเตยตวาวเนกาปิละวัฏเวตโตอามันติสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานันทภิกขโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานัทัสนังอเปเกสตะมัทธกุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานมัตตสุงอเปเกนันตะมัตตกุงสาสปาพุตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายาวกิตวานะจักมาอัตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิกิราหิอนุปุปปโสตัสสะสหัสสาวยกาภุมมากาปิละวัตวาอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัจโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังจะสหัสสาเหมวตายาคานานาตาวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัจโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังสาตากิลาติสหัสสายาคานานัตตปนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัจโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังอิเจเตโสรสะสหัสสายาคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัจโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังเปสามิตาปัญจสตายาคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัจโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังกุมพิโลราชาไคโกเวปุลสะนิเวสนังปิญโยนังสตะสหัสสังยาคานังปะอิรุปาสติกุมพิโลราชาไคโกโซปะคาสามิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทตาระโตปะสาสติคันทัพพนังอธิปติมหาราชายสติโตปุตตาปิตสะภาโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปาสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสติโตปุตตาปิตสะภาโวอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติมุนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโกปตาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสติโตปุตตปิตสะภาโออินทนามามหาปราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติมุนังอุตตารัญจาทิสังราชากุเวโรตปาสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายสติโตปุตตปิตสะภาโออินทนามามหาปราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติมุนัง ปุริมาทิสังสตรัตโตทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโกกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสาทัตถละมานาอัตถังสุวเนกาปิระวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวัญจานิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหะจันทโนกามเตโทจะกินนุคันทุนิคันทุจะ ปะนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตเสโนจะคันทโพนะโรราชาชะโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพรุสุริยาวัจสาเอเตจันเยจะราชาโรคันธปาสหราชุติโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสัมมิติงนัง อัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสลาสหตัจกากัมพลสัตตราอาคูปายคาสหยาติภิยามุนาตตารัตถาจะอาคูนาคายสติโนเอราวันโนมหานาโคโซปาคาสัมมิติงนัง เยนาคาราเจสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิพิสุทธจักคูเวหายสาเตวนะมัชฌะปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานมาสิสุปันนโตเกมะมะกสิพุตโตสันหาหิวาจหิอุปวะหยันตานาคาสุปันนาสารมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเทนะสัมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสะวัสเสเตอิทิมันโตยสติโนกาลกัญชามหาพิมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะมหาราโทนะมุจิสหะ สัตตัญญาภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสั้นในหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุงสามโยธานิพัทันเตภิกขุนังสัพพิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัตโนทาเสเตทัตถากายาสเพนันตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสัมพิติงวนังเวนทูจะเทวาสหรีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวะลาหกาวะสุนางวาสโวเซโทสโกปาคะปุรินทโททาเสเตทัทากายาสเพนันตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสติโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสัมพิติงวนัง อะทาคูสาภูเทวาชลมัคคิสิฆาลิวะ อดิตกาจะโรชาจะอุมาปุปะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนกาเสเตทัฏฐากายาตะเปนานันตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสโนโมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสามานุสุตตมาคิทาปะทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหารโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสติโน สัสเสเตสัทธากายาตเพนะนตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสติโนโมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสัมปิติงวนังสุกากะรุหาอารุณาอาคูเวคานัสสาสหะโอทาตาไคห้าปาโมฆาอาคูเทวาวิจักนาสัทธามตาห้ารักชามิสกาจายสติโนฐานะยังอาคาปะจุโนโยติสาอภิวัสติ ถะเทเตทัสทากายาตเพนะนตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาสุตายามากัตกาจายสติโนสัมพิตกาลามาเสธาโชตินามาจะอาสวานิมมานะละติโนอาคูอาทาคูปะละนิมิตาทาเสเตทัสทากายาทเพนะนตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัจเจเตเทวะนิกายา สัพเพนานัตตปานิโน นามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสัทิสาสหะ ปวุฒาชาติมัคคีลังโอคาตินะมนาสวังทักเคโมคะตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุภัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะ สันนังกุมาโรติโสจะโสปะกะสามิติงวนัง สหัสสะธัมมะโลกานังมหาธัมมาภิติตติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัตติโต ทาเสถะอิสราอาคูปัจเจกวสวัติโน เตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปะริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสะพัมมะเก มาราเสนาอภิกามิปัสสะกันหสะมันทิยัง เอถะกันหถะพันธถะราเกนะพันธมัตตุโวสมันตาปะริวาเรถะมาโวมุนจิตถะโกจินัง อิติตัถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิ ปานินาตระมาหจะสรังกัตวานะเพระวังยะธาปาวุสโกเมโคฐานะยันโตสวิจุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอะสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววกิตวานะจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เดจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธสะสาตนัง วีตาลาเคหิปากามุงเนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิจิตะสังขามาพยาติตายสติโน โมทันติสหภูเตสาวกาเตชะเนสุตาติ